สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะฮะ 11 โมงนะฮะ อย่าลืมนะครับ มี Community Day Magmar นะฮะ หรือว่า Boomer นะครับ ก็เจ้า Magmar เนี่ยนะครับ จะมาเป็น โปเกมอนใน Community Day นะครับ เริ่ม 11 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ หลังจาก 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มนะครับ มีเวลาโว ร่างเพื่อรับท่าพิเศษ นะครับผม ก็Community Day วันนี้นะครับ ก็แมกมาจะเกิดเยอะขึ้น แล้วก็มีการปรับแล้วนะครับ ก็คือ 6 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เปิด น้ำหอมนะฮะ เปิดน้ำหอมจะเกิดแมกมาเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นแล้วก็ เกิดเยอะขึ้นกว่าคราวก่อนแหละครับ ดูแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีการปรับให้แล้วนะครับ แล้วก็น้ำหอมจะอยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะ น้ำหอมอยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลดระยะฟักไข่ลง 1 ใน 4 นะครับ ลดระยะฟักไข่ลง 1 ใน 4 นะฮะ แล้วก็ อีโวนะฮะ ตัวแมกมานะฮะ ไปเป็น Magmortar เนี่ยนะครับ จะได้ Exclusive Move หรือว่าท่าพิเศษคือ Thunderbolt นะครับ Thunderbolt นะฮะ ก็ไม่รู้เอาไปทำไม Thunderbolt เอาไปปล่อยใส่น้ำเหรอ <laughs> นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยทำคลิปที่แล้วบอกไว้แล้วนะฮะ จับไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องเช็ค IV นะครับ พอจับปุ๊บโปเกมอนเต็มเรามาเช็ค IV ฮะ search คำว่า 4 แล้วก็ใส่ดาวลงไปนะฮะ ใคร ไม่เคยดูก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะฮะ คลิปตอน อิเล็กตาบัสนะฮะ คือ search 4ดาวเนี่ยจะได้ 15 15 15 นะครับผม ก็ถ้าไม่มีก็แล้วไปครับ <laughs> นะฮะ ส่วนระยะฟักไข่นะครับ ถ้าใช้เครื่องฟักไข่ธรรมดาก็จะเหลือ ครึ่งกิโลนะครับ ถ้าเป็นไข่ 2 โลนะ ถ้าไข่ 5 โลก็เหลือ 1.5 นะครับ ไข่ 7 โลก็ 1.7 นะฮะ 75 โดยประมาณนะครับ ไข่ 10 โลก็เหลือ 2.5 แล้วก็ไข่ 12 กิโลก็เหลือ 3 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าใช้เครื่องฟักไข่แบบพิเศษนะฮะ ก็จะเหลือแค่ 3 เมตรนะฮะสำหรับไข่ 2 กิโล 5 กิโลก็เหลือ 0.83 นะฮะ 7 กิโลก็เหลือ 1.7 เอ้ย 1.17 เนี่ย แล้วก็ 10 กิโล 1.16 นะฮะ แล้วก็ 12 กิโลก็เหลือ 2 โลนะฮะ ก็ฟักไข่กันได้นะฮะ ได้ดัตเยอะดี ได้ XP เยอะด้วยนะครับ ส่วน วันนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ อย่าลืมนะฮะ คือ หมุนเสานะฮะคือถ้าฟักไข่ที่เราเก็บไว้แล้วฟักให้หมดนะฮะแล้วหมุนเสาได้ไข่2กิโลเนี่ย นะครับ เราจะได้แม็กบี้นะครับ เจ้าแม็กบี้เนี่ยนะครับเราก็ฟักไข่ไปครับฟัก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 ไปนะฮะแล้วเอามาเช็คตัวไหน IVDD หน่อยก็ เปิดท่าก่อนนะเปิดท่าก่อน นะฮะเพราะว่าเปิดท่าที่แม็กบี้เนี่ยจะใช้ dust แค่10,000เดียวแต่ถ้าไปเปิดท่าตอนเป็น Magmar หรือ Magmortar เนี่ยนะครับ จะใช้ dust ถึง 50,000 เลยมั้งครับถ้าจำไม่ผิด นะฮะ 50,000 เลยนะถ้าจำไม่ผิด 50,000 หรือ 75,000 ผมจำไม่ได้ นะครับ ประมาณนั้นคือใช้เยอะกว่าแน่นอนนะครับใช้เยอะกว่าแน่นอน นะครับ ก็ผมอยากให้ไปเปิดท่าที่แม็กบี้นะครับ อันนี้อะไรนะแม็กมา เปิดท่า75,000ครับ 75,000นะฮะเพราะฉะนั้นไปเปิดที่แม็กบี้ดีกว่านะฮะจะใช้แค่10,000เดียวนะฮะประหยัดกว่าแล้วก็น้ำหอมนะครับ เปิดได้3ชั่วโมงนะ เปิดได้3ชั่วโมงแล้วก็มีอะไรมีท่าพิเศษ นะฮะท่าพิเศษก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็น ท่าพิเศษเป็น Thunder นะฮะ Thunder ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร <laughs> ไปปล่อยใส่น้ำเหรอนะครับถ้าเจอน้ำก็ตายอยู่ดีนะครับก็ลองดูนะฮะมันเป็น Exclusive Move นะครับเป็นท่า2หลอด นะครับผม ก็ตัวที่ดีที่สุดสำหรับเอาไปลงลีกนะครับก็จะเป็น CP 1130นะฮะคือ0 10 15นะฮะ อันนี้ลีก 1,500 นะครับ แล้วก็ตัวที่ ไปลงลีก 2,500 ก็1890นะฮะ1 15 15นะครับประมาณนั้นแล้วก็ มีกล่องขายด้วยนะมีกล่องขายนี่นะฮะใครอยากได้การ์ดเปลี่ยนท่าแบบพิเศษก็ซื้อเอานะฮะ 1,280 คอยนะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีบัตรชมพู นะครับบัตรชมพูจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าใครซื้อ นะครับก็จะมีโอกาสได้จับตัวดีๆเพราะว่ามันเป็น quest นะฮะตัวดีๆจะมาจาก quest นะฮะก็จะได้ครบน่าจะครบทั้งสองร่างนะฮะไม่แน่ใจว่ามี baby ให้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปจะมี Magmar ได้5ตัวนะครับ ก็เปิดน้ำหอมครับผมแนะนำเปิดน้ำหอมอยู่บ้านไม่ต้องออกบ้านก็ได้นะฮะแต่ใครถนัดออกบ้านก็ออกบ้าน นะครับผมโอเคนะฮะเช้านี้ไว้แค่นี้นะฮะตอนนี้ 8:30 นนะครับของผม นะฮะ ก็ไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคนได้ใช้หนี้ IV 100กันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ